เมืองเอ้ยเมืองหน่อยเมืองใหญ่เชียงใหม่ลำปางมีหนทางรถแล่นขอนแก่นสารคาม สาวงามลพบุรีคนดีแม่นโคราชว่างมาดเป็นอุบลยางแต่ดนตกเป่าล่องเท่าคาโลตัดเข็มขัดไก่เดวีมันมีพโนแฮม หัวกระสุบหัวแก๊บตากระใสเล่เบ็นควงแฟ้นผ้านินเขาบ่นังวันทิดกูไผกูมัน ตัวก็ไปคือกันกับหมอลำแม่บัดนังสายหลุดเจ้าเมืองไผแน่หลุดเศร้าอยู่เศร้าใหญ่ เสียงหันใจวี่ว้าวตัวก็เศร้าพวกนมแก้มกระดมไปนำสามหมอลำมีแห้งปีกตะแคงมาหาและย่อขาผาดโต กำลังสีโคงโคใส่เก้าอี้โลงหนังพวกทางหลังเหลียวมองตัวเลยย่องไปเหี่ยวอยากอายดี โอ้ยละน้อ แม่บักแล้วนอนพัง เออ เสียงมีปานหมาไหม แม่นมาเนื้อนางกระสางมันทอกระสางหัวมันทอสางมันทอกระสางหัวมันทอผู้ขอเลาะตู่นางน้ำซ่านนี่จังบุบานนี่บ่อุบ่อามมีแต่นางอยู่สุขสำราญต้มน้ำตาลใส่มันบักพร้าวสีหุงข้าวเจ้าผัดใส่มันหมูกินแล้วแซ่บหน้าดูกระสางหัวมันเถาะสางมันเถาะกระสางหัวมันเถาะตุ่มมาเปาะน้ำเอิกน้ำอ่างมันผู้ใดเหือนางมาถึงคือย่อนตั้งแต่ก่อนเขียนปานมุกแล้วไปเอาแนวไปปลูกไปกามาคือปัดนักมาบักไฟไหม้เห็นเห็ดจากในบ่เป็นกระสางหัวมันเถาะสางมันเถาะกระสางหัวมันเถาะเสียงคนเลาะยางอยู่หัวเฮือนว่าแม่เข้ามาวิ่หลักเป็ดละไก่ว่าได้เทหลุดแม่นหมอลำไยนัดเข้ามาซื้อบ่ว่าบ้านสิพึ่งเสียงหมามันเอาเว้าพวกเก่ามันเราพิกัดหยังมาสร้างหัวมันกระสร้างหัวมันเถาะสร้างมันเถาะกระสร้างหัวมันเถาะเสียงเจ้าเพาะลำมวนลำยินแม่นเจ้านั้นกินเขาครับยังหนอบอกแต่พอจะคำสองคำหรือหมอลำกินกับปลาแดกหรือมันเจ้าสแตกกับสิ่งกับป่าบ่จะบอกขอดมากกระสร้างหัวมันเถาะสร้างมันเถาะกระสร้างหัวมันเถาะแต่น้ำเสาะคันแท้ขันหน้าพวกผู้ป่าผ้าขันหัวหลอดเพิ่นเห็นน้ำเสาะป่าเลาะลงน้ำป่าหมอลำหมอแค้นหมอปีเนี่ยมันป่าถึกดีบ่หนีไปใส่แนวป่าไหลหัวมนมือครึ่งสีแข้งสีหนึ่งสีทอดสีจึงกระโดดแสบเบิดคือแนวป่าผู้ใหญ่ซ้ำต้มไก่ลาบก้อยซอยบีหาละฝ่าเอาหนีไกลกันเป็นโยชน์บ่แม่นผมบ่โพดดอกทานคนฟังเพิ่นผู้นี้บ่ต้องใส่อีหยังน้ำป่าสุรสบ่แต่เด็กเขาปดหลุดทั้งยิ้มทั้งหัวหิบเอาหนีลาบหัวยานเจ้าลงว่าแก้มปลาลาแก้มเจ้าปลาลา ปลาลาแก้มเจ้าปลาลาไปกะซาว่าเจ้าละมีลำจนห่างจนมีเงินแสนเงินหมื่นแต่ว่าค่อยนี่บ่ย่านเจ้าลื่นทอเม็ดดินทรายนี่หลายๆหัวข้วยถึงคอบ่แม่นของเจ้าดอกแนวได้ก็ดีบัดนั้นตายเป็นผีหีดำปานทาน อ่ะ ออกกันไปหลายอันหลายแนว เรื่องบาปเรื่องบุญ เรื่องยุคเรื่องสมัยว่าคนเฮาสมัยซุมือบ่คือสมัยแต่ก่อนเนี่ยบ่เคยพอก็พอบ่เคยเห็นก็เห็นนี่ก็เว้าไปแล้ว นี่ล่ะเพิ่นว่าเกิดเป็นคนหัวมนมึงกึ่งเกิดเป็นคนจนรวยหรือทุกข์อย่าหาเรื่องติดคุกนั่นล่ะสำบายมีเกิดแล้วมีตายธรรมดาโลกบัดเถิงข้าวสู่เจ้าสิฟ้าวสังขาบัดนั้นคอเขามาขาเจ้าสิสันแพงกระทักกระทันหลายเด้อเงินทองซื้อชีวิตเจ้าของบ่ได้ดอกครับถึงมือแล้วแต่ปั๊บยิงเขียวขี้ซี่เนาะก็งั้นเงินดีถีของปื้อปึงเจ้าก็นอนลึงไผเบาก็ซื้อชวนลูกไผลูกเขยจะมันเขาวางถาดว่าแต่เฮาใจขาดเขาโลพ่อจะหัวจะขาหมูขาหัวกินขันยังไงจะต้มเป็ดต้มไก่หวานยาทานั่ง บัดนี้เฮากินหยังผ้าเดียวเอาเจาะบอกว่ากินสาทอกว่างไว้หัวโล่งทำเท้ามันโป่งไว้คือแท่ดอกตีมาบอกมาบอกกินสากินสากันน้องลุกขึ้นมาอยู่ดีเบิ่งแน่ก็ได้ยันแต่แต่ลงห้องไหว้ไหว้ มีแต่ไข่กับตายแนวคนบ่อยากกับไปกูงข้อหักนั่นล่ะเมืองพ่อจะเป็นสังขารน้องเป็นของบ่เทียงบ่จะคอยจะเอียงปั่นคนค้าขี้น้อยกระแตกกระพี่ห้ามไปไว้ได้กินหมูกินไก่ลาบก้อยซอยหวีกับบ่หม่มเป็นผีตายถิ่มคือเก่าบ่ทนทนกะเน่าขี่สาโลมาเห็ดประเดกคือป่ากับบ่ได้เนาะแม่ตายไปแล้วมีแต่บ่ฝังกะเพราบ่บ่สมกะเพราหากินหาอยากคนบ่ได้ย้ำฝากขังคำก็ขึ้นเมื่อยไปได้กะบืนอยากมีอยากห่างใจขึ้นยังลงลางอดหลับอดนอน ตายไปแล้วมูลบ่อ่อนซ่อนไฟเผาจวดจวดแจ็คเขาเจ็บหรือปวดหรือบ่มีไผถามมีแต่ไฟมาล่ามอ้วนขึ้นทวนทวนส่วนผู้ย่างนี่ก็พากันมวนกินเหล้าเมายาเจ้าตายแล้วก็ให้ตายไปสาเขาบอกเขาบอกจะมาร้อนมาหลอกขางคำกลางคืนสิขายหนาขายปืนลูกเต่าเขาว่าบ่มีคุณมีค่าหยังดอกคนเฮามีแต่ฝังกระเผายามมอละมาดบ่เห็นว่าเขาปาดเป็นตองคือหมูปานนายบูฮูอวดก้าวจริงบ่จะบูจะเบงข้าวบ่ท่านตาย อวดว่าตัวนี่หลายเงินทองของใส่ตายไปแล้วเขาให้จักบาทแล้วฮือมาคือหายวื้อวื้อแท่ข้าวยังอยู่ตายไปแล้วปานหมูสิขีดอ่อนซ่อนมีแต่เขาสิค้อนไปเผาผอมบาดยังกระดังจาดจาดเขาขี่เขาล่นหรือบ่กูหรือโตนตัวเจ้าพ่อเม็ดทรัพย์สมบัติเจ้าเฮ็ดเจ้าสร้างเจ้าหาเขาก็ปันกระสาพวกเขายังอยู่สัมมนำพวกหมู่มากินมาทานเป็นกระสอบกระสานเงินค้ำตรงเกี่ยวเขาก็เมียนก็เสียว่าเบียกขอเผาหรือบ่ปานแนวจากบาทนอพอจากเสียให้คิดต่ออีหยังย่ามตายอย่างว่าบ่ให้หลายให้จักห้าสิบบาทพอได้ไปจ้างฟาดในจ้างบางผีก็สิเว้าว่าดีอยู่ดอกจักหน่อย คอยเว้ากับเจ้ามาตั้งแต่หัวค่ำจนว่าหอดหัวโน่ โอ้ตั้งแต่หัวโตจนว่าหอดหัวไข่ไข่สีใดเวลาละเด้อพ่อใหญ่เจ้าผมผมเศร้าไข่ สิเฮ็ดจังไดหุงตามาเช้าเตรียมห่อน้ำห่อข้าวแล้วพอศรัทธาสิได้จากได้ลาแล้วเด้อยาพอ หรือสิให้ลำต่อไปฮอดสามโมง ผมย่านเพิ่นนี่หลงนอนหลับคาห่านสำหรับผมนี่ก็ย่านขึ้นขี้ขึ้นหยังย่านรถบ่ฟังนั่นดอกพ่อใหญ่ฤาษีลางหน้าไกลซะก่อนบ่เออ แจ้งน้อยนี่นั่นเด้อสิแจ้งออกจังปางข่อยกับเจ้ากะสิย่างเมื่อไผเมื่อมันและก็พากจากกันไปเสวีวีวีน้องกับพี่ล่ำกันเบิดคืนตาก็จนสิมื่นบ่ได้เต็มหน่วยหน้าก็บ่ได้ซัวหลุดถึงเหือถึงไข้ข้างกะไตก็จนปวดหมูหมูปันผู้นึงก็จนยุบเล่าเมื่อยเล่าพี่ มาลุตัวเอาเหลือหมอแค่ไหนพี่โอ้ยจังไม่เหนียวดีเป่าให้ห่อล่ำ เป่าจนว่าไก่ห้ำรูปร่วงรูปขึ้นคิดหอดได้มืออื่นสิได้ดีคนทางอย่างนั้นแต่สตางค์นอห่ออายใหญ่คิดหอด แต่ผู้ยินล้ำใส่ยอดรักใส่ใจ ก่อนสิจากกับบ่มีแนวใดมาตอดมาฝากโดยบรรจง เห็นตั้งแต่หากยาคำยาคูนได้มาตั้งแต่มูนนี่ละหากหนึ่ง ยานี่แก่ทองยิงเป็นเท้าเป็นด่านซื้อว่ายาทองม่านบริษัทแทนแตงผลน้ำค้าน้ำแข็งลูกโอยน้อยโรยหรือเป็นตาลกระโมยพุ่งโลกคนปอดถึงเคบแม่งอดงูเหี่ยวเขียวขาเอายานี่แหละถ้าเศร้าโหลดคักแน่สีมอบให้ยาแม่ไปใส่ไปซอยกับฝ่ายทำอีกปล่อยไข่อีกสองหน่วย บัดเจ็บมาป่วยหลบมอนนอนส้มทุบไข่นี่ละผสมกินกับน้ำหอนเนี่ยแต่เจ้าหลงฟอนมันมวนมันยินบ่ตะหนอดบันสินหลับแม่มันปวงแม่นแท้ไข่บ่สวงติดสาดติดหมอนยานี่ปัวท่อนนอนได้พ้นแท้ๆมาจิปัวแล้วให้แก่หือสินแค่นเอวเอายาตุแถวแถวท้องหน่อยคนป่วย การอายออกงวยงวยนั่นแหละสะท่าแสดงว่าตัวยากำลังออกฤทธิ์มันก็ข้างหีคนป่วยมีแห้งให้ไปแล้วจะแพงเอาแน่แล้วเจ้าให้เจ้าเมียนจะเมาไหวบ่ดีๆขั้นวางอีหลีเขาก็ได้เสียไงแต่อย่าเอาไปไว้ซาซายายอย่างเด็กหน่อยเห็นมันสิว่าไม่ยั้งจับถิ่มลงลางก็สิไปถึงวางควยหมดควยผู เจ้านั้นไปมาดูขึ้นเหนือลงใต้บัดแต่ย่าไม่ใหญ่เป็นแรงเป็นล่มไปฝ่าวโจ้ผ้าดมข้าวเดียวกระสวง ใส่ตางยาดมก็ได้ นี่ตอนนี้ละของตอนของฝากอาบ้านนี่ฟังเรียมฟังลายแล้วเจ๊หน่อยมองกัน แม่นว่าเนื้อนางขันดึกดึกมาเนี่ยเธอได้แห่งขาดดึกดึกมาเนี่ยเธอได้แห่งขาดจังว่าสังวาสสุ่มเสียงทำนองดีขึ้นเป็นของเหลือใส่เหลือใจล่ำฟังง่ายนี่บ่อับบ่เหียบ่ถิ่มบ่เสียคำใดคำนั้นเดินทางสั้นใส่กับเสียงแค้นเพราะว่าเปิดเบิ่งแปดบ่น้ำโคแมนผมหมอลำดอกจะมาคอนแคนเอ่ยฟังแล้วเสยๆบ่นวงบ่นาวลำฝ่าๆคือลูกตัวเพื่อนบัดเขาสังเวียนไปยกเลี้ยวแผ่วกะแล้วกะแล้วคือวาวบ่ห่างถ้าแม่นมวยก็แม่นถือจ้ออย่างยกขาบ่ได้ท่านแม่นไก่ก็แม่นไก่หบร้อยถี่ถี่ถอยถอยถี่เจ็บแล้วแลนคิดเพิ่งแล้วจังว่าคอนแคนฟังแล้วมันเบา ตัวของผมจะหมอลำน้ำเขามันฟังบ่ขาดเอาสังวาสผู้บนทนโทนจะมีถุ่มมีโตนมีนักมีนวงให้ฟังแล้วก็บอกว่าแต่สวงมันแจงมันขาวบ่สั่นบ่ยาวบ่ไว้บ่สาเอาตุลาพอมักแห้งหลายจะไม่มวนลูกไส้เดินกอดได้หำแต่หัวคำกับบ่คักปานใดดึกดึกไปนี่เท่าใดแห่งเจ้าดึกมาแห่งยาวเยี่ยมยอดจริงๆปลาถิ่นแม่ยิ่งไปไก่สุคูจังสี่แม้ก็จะเอิ่นล้ำคูเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หมอเดซ่าล้ำได้ไปเป็ดมีซึ่งมีวาดเสียงดังฟังขาดผมมีไผคือสมพอเขาลือกองไปทุกถิ่นเว้าอียังให้มาเกี่ยงลินสัดถอยสักคำมาดำเป็นดำปื้อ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  ปื้อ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 พอดำคือลือดังดังมุ่งมุ่งคือเอาไฟสุมคอนหนีคอนห่วงควมนักนวงนี่ละสำคัญกันเทียบใส่กันกับดึงคอนแคนลำแลลำแหลนสังวัดสำเนียงเล่นตั้งแต่เสียงก่อนไม่ได้ทาท่านแม่นว่าให้ลงคะแนนอุบลแปดแสนขอนแก่นสามร้อยท่านให้หน่อยแจ็คสิบแจ็คทราบกับพยานผู้สาวหมอลำเพิ่นเครียดก็จังสี่บ่แม่นผมลำเสียดอวดกิ่งเสียงลำขอโทษแม่หำลวงหน้าไว้คืนลำเพิ่นเอิงเอ๋ยเอิงเอ๋ยเอิงเอ๋ยคือลูกตัวลางผมบ่เอาดอกมันเป็นตัวอย่างไผมักกะตามโมได้แหกสนามตามกลขอนออกหมอลำออกจากธรรมมังคือมิแต่ได้หนังสือเรียนเห็นเป็นก่อนนี้แต่ตอนโมเมนัดนิ่งเลงฝึกฝนตนเองอ่านดูเหตุเรียนทุกประเภทสอบคนค้นหามุ่งพัฒนาไปนำอยู่เรื่อยหมอแค่เหนื่อยล่ำไหลจนเมื่อยปีได้แค่ดีถามข่อยเบิ่งที่ขั้นว่าโมเมนสารคามอุดรขอนแก่นน้องไข่น้องขั้นจ้างไปลำงานบ่วินบ่วางก่อนกระตางพิษจากไทเขาคัดจากสำนอกของเขแม่แบบฟังบ่แสบบ่มวนบ่หยังให้เป็นโทษคนฟังผมไม่ได้เกี่ยวลำเสียวอ่อนซักอ่อนซ่อนหาเหล่ามาถอนร่วมวงทุกดากกินจนได้หากหมอไฟมันทั้งหมอแค้นมวนแม่งน้ำกันจริงได้แต่หนวดเดี๋ยวเห็นขวดไล่เปียหลายอย่างถอนแหลกจังหวางลูกขึ้นสู่ต่อไปถ้าบ่ลำได้คือผมลำให้มีลมยามได้มันแรงพัดมาแวงแวงเย็นเหงื่อเย็นกายแต่บัดนี้ลำให้คนตายฟื้นขึ้นมาใหม่บ่ได้ดอกไงมันขึ้นทุกหญิงได้ตั้งแต่ลำให้แม่ยิ่งหลงไหลใจแตกสุกเข่าเสาแสกปล่อยหลาขาโซ่ขดมองทองโผส้มลูกส้มนำเจ้าบรรจงเบ่งบ่ได้ดังคือเก่าคือหลังไม่มีกำลังลมหมอนนอนเสือขอทำกับเบื่อปูปลาอาหารสาวหมอลำกินสมกินหวานบ่ได้เพราะขาบนอนเศร้างาบงาบหน้าตื่นตาเหลืองเบาบ่มีเสียงสาวอยู่เมื่อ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 มิดไปโดนตืบครับมาหายใจเอาบ่เอาไหมขั้นเจ้าบ่เสือทุกเสือที่ผมละมากับแม่นราคาใดกันบ่ต่อสถานเนี่ยห่อเงินถึงเงินแถมก่อนย้ำแย้มก็ปอดกระแปดกระยอดกระแยนแห้งแรงล้มล้มถ้าลำใส่ผมไกลกันเป็นโยชน์ผมบ่โจทย์บ่ไทยบ่ถามปล่อยให้ไปตามมีแต่นัดแต่นี้ฮอดหมูสีก็จึงเข้าวงในเดินก่อนใสๆเสียงดังฟังขาดเอาสังวาสขาแบบจะยินบ่ไต่กระเม็นพวกเดินคอนแคนว่าบ่แม่นให้เจ้าเนื่องเข้ามาข่อยบ่คนซ่าบ่จูดบ่จี้เพียงแต่สีบัดหาลำลงมีแห้งแล้วกับโป่งคุยไว้คือเก่า